สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมทีมงาน POSPOS นะครับ ก็จะมาสอนวิธีนะครับ การขายสินค้าทั่วไปนะครับ บน เครื่อง POS ตัว iMin D1W ที่จะเป็นเครื่อง POS แบบผสมเครื่องชั่งนะครับ ก็กรณีถ้าเกิดร้านค้าของคุณนะครับมีการขายสินค้าทั้งแบบชั่งน้ำหนัก แล้วก็สินค้าพวกที่ไม่ชั่งน้ำหนักที่เป็นสินค้าทั่วไปเนี่ยผสมกันในร้านนะครับ เครื่องนี้นะครับก็สามารถทำได้นะครับ คือปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเครื่องนี้ครับ iMin D1W ตัวเนี้ยเวลาขายสินค้าที่เป็นชั่งน้ำหนักเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับผมบอกว่าผมขายซี่โครงแกะหั่นชิ้นแล้วผมก็ชั่งน้ำหนัก อันนี้ผมชั่งได้ 0.335 กิโลผมก็นำลงตะกร้า นะครับ แล้วทีนี้ผมจะมาขายตัวที่เป็นสินค้าตัวนี้ที่เป็นน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มสุกี้ตัวนี้ไม่ต้องชั่งน้ำหนักเพราะขายเป็นขวดใช่ไหมครับผมก็กดน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็ให้มากดที่ไอคอนที่เป็นรูปตะกร้าสินค้าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการ add เข้าตะกร้าตามปกตินะครับ อันนี้ add เข้า1ชิ้นกรณีลูกค้าซื้อ1ขวด ถ้าเกิดลูกค้าซื้อมากกว่า1ขวดเนี่ยก็ให้มาแก้ไขตรงจำนวนชิ้นตรงนี้นะครับ กดได้เลยสมมติลูกค้าซื้อ3ขวดกดตกลง นะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดมีการขายพวกสมมติผมบอกว่าผมขาย ตัวสเต็ก นอกหั่นชิ้นเนี่ยผมขายเป็นกิโลเลยผมไม่ได้ชั่งนะผมบอกว่าผมขายสัก5โลเงี้ย ผมสามารถที่จะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไป ตรงกิโลเนี่ยผมก็จิ้มตรงกิโลแล้วก็ใส่ตัวเลขเองได้เลย นะครับมันก็ขึ้นแล้วว่าสเต็กนอก5กิโล5ชิ้น5ก็ชิ้นละโล นะครับ ก็กดชำระเงินนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับ วิธีการขายสินค้าแบบผสมผสานนะครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดร้านค้าของคุณลูกค้ามีการขายทั้งสินค้าที่ ชั่งน้ำหนักกับสินค้าที่ ไม่ต้องชั่งน้ำหนักนะครับในร้านเดียวกัน บนเครื่อง iMin D1W ตัวนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ